พิธาเคลื่อนไหวแล้วหลังป่วย ก้าวไกลทำคลิปมาฟาด ชี้ทางออกที่ดีที่สุดคือ ปิดสวิตช์สว ภายหลังจากที่นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล เนื่องจากอาการป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีเจ้าตัวก็ได้มีความเคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก เป็นภาพคาราวานหาเสียงของพรรคก้าวไกล โดยได้ระบุว่าไม่มีผิดหวังมีแต่พลังงาน เป็นกำลังใจให้เพื่อนสส แฮชแท็กก้าวไกล ทำหน้าที่ในสภาเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่ไม่ว่าเขาจะเลือกหรือไม่เลือกเรามา ผมติดตามดูอยู่เต็มที่ทุกคนนะครับแฮชแท็กกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ซึ่งในเวลาต่อมาในช่วงค่ำ นายพิธาได้โพสต์คลิปวิดีโอสื่อของพรรคก้าวไกลลงใน อินสตาแกรม และ Twitter ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการปิดสวิตช์สวว่าปิดไปปิดมาไฟดับที่ก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้าน แทนที่จะปิดสวิตช์สวดันปิดสวิตช์ก้าวไกล เปิดทางตั้งรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้ว ซึ่งในคลิปก็มีการอธิบายคำว่าปิดสวิตช์สวที่แท้จริงคืออะไร โดยได้โพสต์ข้อความกำกับคลิประบุว่าไม่ต้องไปกดดันพรรคการเมือง ไม่ต้องไปกดดันสวให้โหวตเห็นชอบนายกคนใดคนหนึ่ง ไม่ต้องเลือกว่าจะยอมผสมพันธุ์ข้ามขั้วเพื่อตั้งรัฐบาลให้ได้ หรือต้องรอสิบเดือนให้สวหมดอำนาจเลือกนายก เพราะการยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง ตัดอำนาจสวในการโหวตเลือกนายก สามารถทำได้ทันที นี่คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทย ช่วยกันยกเลิก สองเจ็ดสอง ปิดสวิตช์สวอย่างแท้จริง เดินหน้าตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย แก้ปัญหาให้ประชาชน และนี่คือข่าวสารทั้งหมดในคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชม แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ